ห้า ข้อควรรู้เกี่ยวกับการซื้อคอนโดของชาวต่างชาติค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนจิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ วันนี้นะคะจะมาแชร์ในเรื่องของการซื้อคอนโดของชาวต่างชาติค่ะว่าก่อนที่ต่างชาติจะซื้อคอนโดเขาต้องรู้อะไรบ้างแล้วก็มีเอกสารอะไรบ้างที่เขาต้องจัดเตรียมในวันโอนกรรมสิทธิ์นะคะ อย่างแรกเลยที่ชาวต่างชาติต้องรู้ก็คือคอนโดมิเนียมในไทยเองนะคะที่เป็นฟรีโฮลด์เขาสามารถถือครองกรรมสิทธิ์ได้เหมือนคนไทยเลยนะคะ สามารถซื้อได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้คือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพื้นที่พักอาศัยทั้งหมดนะคะ หมายความว่าถ้าคอนโดนั้นมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ ที่เป็นที่อยู่อาศัยทั้งหมด หนึ่งร้อย ตารางเมตร ชาวต่างชาติเองสามารถถือครองกรรมสิทธิ์ได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้แปลว่าคอนโดนั้นมีร้อยห้องถือครองได้ สี่สิบเก้า ห้องนะคะ ทำไมต้องเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ตามพื้นที่ เพราะว่าคอนโดแต่ละที่เนี่ยพื้นที่ไม่เท่ากันนะคะ ในแต่ละห้องมีตั้งแต่สตูดิโอ หนึ่งห้องนอน สองห้องนอน เพราะฉะนั้นสัดส่วนตรงนี้ค่ะจะคิดตามพื้นที่นะคะ โดยที่ทางนิติบุคคลเนี่ยเขาจะมีเอกสารเก็บไว้อยู่แล้วว่า แต่ละห้องคิดเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ใช้สอยหรือพื้นที่ที่อยู่อาศัยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเช็คกับนิติบุคคลก่อนทุกครั้ง ถ้ามีการซื้อขายมือสองนะคะ ต้องไปเช็คก่อนว่ายังมี foreigner quota หรือถ้าเป็นภาษาไทยจะชื่อตลกนิดนึงก็คือสัดส่วนต่างด้าวนะคะ หรือสัดส่วนต่างชาติน่ะเหลืออยู่หรือเปล่า ถ้าไปเช็คแล้วสามารถซื้อได้ สมมุติว่าคนต่างชาติไปซื้อห้องที่เป็นคนไทยนะคะ ถ้ายังมีโควต้าว่างก็สามารถซื้อได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดต่างชาติไปซื้อห้องต่างชาติเลย อันนี้ก็สามารถซื้อได้อยู่แล้วนะคะ โดยปกติแล้วคอนโดในกรุงเทพเองเนี่ยสัดส่วนต่างชาติหรือ foreigner quota เนี่ยจะไม่ค่อยได้เต็มเท่าไหร่ ยกเว้นคอนโดที่อยู่ใจกลางเมืองอยู่ในโซน ซี บี ดี สุขุมวิทที่ต่างชาตินิยม ตรงนี้สัดส่วนต่างชาติก็อาจจะเต็มหรือในบ้านพักตากอากาศนะคะ หรือคอนโดตากอากาศ เช่นพัทยาภูเก็ตนะคะ ที่ต่างชาตินิยมเนี่ย foreigner quota ก็จะเต็มเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะ พอรู้อยู่แล้วว่า ต่างชาติซื้อได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเอกสารที่ต้องยืนยันนะคะ คือสัดส่วนต่างด้าวหรือ foreigner quota ตรงนี้เราต้องขอที่นิติบุคคลในวันโอนกรรมสิทธิ์นะคะ เพื่อไปใช้แสดงต่อเจ้าหน้าที่ที่กรมที่ดินว่าห้องนี้ต่างชาติสามารถซื้อได้จริงๆค่ะ ข้อที่สองค่ะ ต่างชาตินะคะสามารถซื้อคอนโดนะคะในเมืองไทย แต่ว่าเขาต้องโอนเงินมาจากต่างประเทศนะคะ ที่ต้องโอนเงินมาจากต่างประเทศเพราะเขามองว่าเออต่างชาติเนี่ยเขาอยากจะดึงเงินจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำงานในเมืองไทยเองนะคะ มีรายได้จากการทำงานในเมืองไทย อยากจะมาซื้ออสังหาซื้อคอนโดในเมืองไทย เนี่ยมันอาจจะทำได้ยากกว่า เพราะฉะนั้นตามโดยปกติแล้วของจิ๊บเนี่ยเคส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือจะเป็นลูกค้าที่เขาจะโอนเงินมาจากต่างประเทศนะคะ โดยที่ต้องดูเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะ ว่าเขาโอนมาจากประเทศอะไรนะคะ พอ convert หรือแปลงเป็นเงินไทยแล้วต้องมีมูลค่าที่เท่ากับหรือสูงกว่า ราคาในเมืองไทยนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิด สาม ล้านบาทอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะโอนเกินมานิดนึงนะคะ เพื่อให้ cover ในการใช้จ่ายสำหรับการซื้ออสังหานะคะ การโอนเงินตรงนี้ค่ะ เอกสารสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เขาต้องขอก็คือ ทตสาม นะคะ หรือว่าที่มีชื่อเต็มว่าธุรกรรมต่างประเทศนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ เอฟ อี ที นะคะ หรือ Foreigner Exchange Transaction ค่ะ ตัวนี้จะเป็นการ confirm การโอนเงินมาจากต่างประเทศสามารถขอได้ที่ธนาคารที่ทางลูกค้าต่างชาติโอนเงินมานะคะ โดยบัญชีธนาคารเนี่ยเขาสามารถไปเปิดที่ธนาคารได้เลยนะคะ ก็จะมีแต่ละธนาคารก็จะมีกฎเกณฑ์ในการเปิดนะคะ อย่างเช่นธนาคารกสิกร ธนาคารกรุงเทพก็จะมีกฎเกณฑ์ในการเปิดบัญชีของชาวต่างชาติอยู่ค่ะข้อที่สามค่ะ เอกสารที่ต้องใช้ในวันโอนกรรมสิทธิ์นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว immigration form นะคะ ที่เวลาเราบินมาจากต่างประเทศเนี่ย มันก็จะมีตัวเหมือนคล้ายๆ เอ่อ ให้ฟอร์มให้กรอกนะคะ ขาเข้าขาออกนะคะ สิ่งที่ทางกรมที่ดินจะขอดูก็คือใบ immigration นะคะ ที่เขากรอกไว้แล้วเนี่ยขาเข้าเนี่ยทางตม.เขาจะเก็บไว้ใช่ไหมคะ แต่มันจะมีแผ่นขาออกที่ติดกันเนี่ย คนต่างชาติเขาต้องเก็บไว้ก่อน เพื่อเวลาออกจากต่างประเทศแล้วเขาจะให้ตม.ตอนออกจากประเทศไทย ใบนี้ที่ต้องมีในวันโอนควบคู่ไปกับพาสปอร์ต ก็เพราะว่าทางกรมที่ดินต้องการ recheck ว่าลูกค้ามีการบินเข้ามาในเมืองไทยอย่างถูกต้องจริงๆนะคะ หรือว่าถ้ามีกรณีในการมอบอำนาจเนี่ย ใบนี้จะไม่มี ใบ immigration เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีเอกสารตัวอื่นในการ declare หรือชี้แจงกับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินค่ะว่า ลูกค้าท่านนี้หรือต่างชาติท่านนี้ไม่ได้มีการเข้ามาในประเทศไทยแล้วจะทำการโอนต้องทำหนังสือมอบอำนาจอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ถึงจะสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ immigration form แล้วใช่ไหมคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของการมอบอำนาจค่ะ ถ้าเกิดต่างชาติอยู่ในเมืองไทย มีใบ immigration form แล้วอยากจะมอบอำนาจให้คนไทยไปจัดการแทน หรือเขาไม่สะดวกที่จะไปโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดิน เขาสามารถทำหนังสือมอบอำนาจได้นะคะ โดยที่ทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยนะคะ ก็ต้องใช้เอ่อมีลายเซ็นเซ็นสด มีเบอร์โทรติดต่อนะคะ เพื่อให้โทรติดต่อได้ว่าเขามอบอำนาจมาโอนจริง แล้วก็มี immigration form แต่ถ้าเขามอบอำนาจจากต่างประเทศ เช่นในกรณีตอนนี้เลยก็คือช่วงที่โรคระบาดโควิดระบาดเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะมาโอนในเมืองไทยได้สำหรับตัวหนังสือมอบอำนาจนะคะ จะเป็นฟอร์มจากกรมที่ดินนะคะ ก็มีรายละเอียดให้กรอกก็ต้องกรอกตามที่กรมที่ดินเนี่ย กำหนดไว้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยต้องใช้ฟอร์มนั้นค่ะ ไปที่สถานทูตไทยในประเทศนั้นๆ หรือถ้าไม่มีสถานทูตนะคะ ไปที่กงสุลไทยนะคะ แล้วไปเซ็นต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ให้เซ็นพอเซ็นต่อเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยเขาจะมีตัวตาประทับค่ะ ที่กงสุลหรือที่สถานทูตประทับว่าได้มีการมอบอำนาจจริง เอกสารตัวนี้ได้รับรองจากกงสุลแล้ว ได้รับรองจากสถานทูตแล้ว และส่งเอกสารตัวจริงนะคะ จากต่างประเทศมาที่เมืองไทยเพื่อใช้เป็นตัวแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ที่กรมที่ดินว่าได้มีการมอบอำนาจมาจริงๆและถูกต้องค่ะข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ สิ่งที่ต้องรู้เลยก็คือว่าเอกสารทุกอย่างที่กรมที่ดินค่ะ เป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นถ้าเจอลูกค้าหรือเพื่อนต่างชาติ อยากที่จะซื้ออสังหาก็ต้องอธิบายให้เขานิดนึงว่าไม่ว่าจะเป็นโฉนดสัญญาซื้อขายนะคะ หรือบางที่เนี่ยเลขโฉนดนะคะ ยังเป็นเลขไทยอยู่เลยนะคะ ก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเอกสารทุกอย่างจะเป็นภาษาไทยรวมถึงชื่อหลังโฉนดด้วย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินนะคะชื่อในพาสปอร์ตเนี่ยต้องสะกดเป็นภาษาไทย อย่างเช่นสตีเฟนก็สะกดเลยสอเสือสระ ตอเต่าสระอีสระเอฟอฟันนอหนูนะคะ ต้องสะกดเป็นภาษาไทยเลย และที่สำคัญค่ะ ในสัญญาซื้อขายค่ะ ต้องมีชื่อ พ่อชื่อแม่ของคนที่ เขาเรียกว่าอะไรของเจ้าของที่เขาจะโอนนะคะ ก็ต้องมีชื่อการสะกดชื่อด้วยเช่นกันรวมถึงที่อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชาวต่างชาติมาจิ๊บก็จะพยายามให้เขาเขียนนะคะ ชื่อของเขาเอง หรือว่าถ้าเกิด ให้เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขาก็ให้เขาอ่านออกเสียงมาแล้วเราก็เขียนตาม โดยที่เคยเจอเนี่ย ชาติที่ยากที่สุดก็จะเป็นแบบ คนจีนหรือสเปนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะสะกดยากนิดนึงนะคะ หรือถ้าเกิดเขาทำงานในในในเมืองไทยอยู่แล้วค่ะ เอกสารที่ใช้ยืนยันชื่อให้ถูกต้องเป็นภาษาไทยก็คือพวก work permit ค่ะ เพราะว่า work permit เองเนี่ยก็จะมีการสะกดเป็นภาษาไทยที่ถูกต้องแล้ว เอกสารในโฉนดจะได้ตรงกันระหว่างโฉนดกับ work permit ก็สามารถเป็นเอกสารทางราชการที่ใช้ declare ชื่อภาษาไทยให้กับชาวต่างชาติได้เช่นเดียวกันค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคลิปนี้นะคะ และคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์นะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ และอย่าลืมกด subscribe อสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ